พุทธวจนะคืออะไรวันนี้ใครอยากรู้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็จะมีข่าวเกี่ยวกับพระรูปหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศนะครับนั่นก็คือพระคึกฤทธิ์โสติพโลนะครับต้องบอกว่าปีนี้นี่เป็นปีของพระจริงๆนะครับมีคดีมีข่าวเกี่ยวกับพระมากมายตั้งแต่สีกากอบที่สึกพระผู้ใหญ่ เป็นสิบสิบรูปนะครับมาจนถึงข่าวที่ผมก็ค่อนข้างช็อกก็คือข่าววัดพระบาทน้ำพุนะครับหลวงพ่ออลงกตมาจนถึงล่าสุดนี้ก็คือ ท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลแต่ว่ามีคำหนึ่งที่พอพูดถึงพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยทุกคนก็จะต้องพูดถึงคำคำนี้นะครับก็คือคำว่าพุทธวจนะซึ่งเราก็อาจจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาบ้างหลายท่านก็ไม่ได้สนใจนะครับแต่พอมาเป็นข่าวเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าพุทธวจนะกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย นะครับเกี่ยวข้องกันยังไงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์แห่งวัดนาป่าพงจังหวัดปทุมธานีนะครับอันดับแรกเรามาพูดถึงหลักการสอนก่อนนะครับพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยถือว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาได้รับการเคารพนับถือไปทั่วประเทศจากแนวทางการสอนที่ใช้ชื่อแนวทางว่าพุทธวจนะถ้าหากว่าแปลตามตัวนะครับพุทธวจนะก็คือคำพูดที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าหรือคำสอนคำพูดที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าพูดง่ายๆนะครับเป็นคำพูดที่ออกจากพระพุทธเจ้าโดยตรงซึ่งพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยใช้หลักนี้เป็นแนวทางในการสอนซึ่งก็มีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วก็มีทั้งคนต่อต้านด้วยถามว่าทำไมถึงเกิดการเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับแนวทางการสอนแบบพุทธวจนะนะครับต้องย้อนกลับไปอย่างนี้ก่อนว่า หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าหลักธรรมคำสอนเนี่ยจะเป็นศาสดาแทนพระองค์ใช่ไหมครับซึ่งเราก็นับถือกันตลอดมานั่นก็คือเรื่องของพระไตรปิฎกถ้าเอาตามหลักจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพระไตรปิฎกเนี่ยพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับก็แบ่งออกเป็นสามเล่มนะครับเล่มหนึ่งก็คือพระวินัยปิฎกนะครับพระวินัยปิฎกก็จะเป็นพระไตรปิฎกที่บันทึกเกี่ยวกับศีลหรือข้อบัญญัติข้อห้ามนะครับของภิกษุภิกษุณีนะครับว่าด้วยเรื่องของศีลนะครับเล่มที่สองก็คือพระสุตตันตปิฎกนะครับพระสุตตันตปิฎกเนี่ยก็จะเป็นคัมภีร์หรือว่าไตรปิฎกที่พูดถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เคยเทศนาไว้ในโอกาสต่างๆรวมถึงพระธรรมเทศนาของพระสงฆ์สาวกที่เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่สำคัญนะครับเป็นเรื่องของคำสอนที่บันทึกไว้ในเล่มนี้นะครับก็คือเล่มที่สองก็คือพระสุตตันตปิฎกและเล่มที่สามก็คือพระธรรมปิฎกนะครับเป็นเรื่องบันทึกเกี่ยวกับหลักธรรมขั้นสูงว่าด้วยเรื่องของหลักธรรมขั้นสูงหลักวิชาการล้วนๆนะครับเป็นเรื่องของหลักธรรมขั้นสูงล้วนๆก็จะพระไตรปิฎกก็จะแบ่งออกสามเล่มตามนี้นะครับแต่ทีนี้มันก็จะมีอีกเล่มหนึ่งนะครับที่เรียกว่าอรรถกถาคือเล่มนี้เนี่ยนะครับเป็นเล่มที่อธิบายเกี่ยวกับพระไตรปิฎกอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า เกิดการสังคายนามองว่าพระไตรปิฎกข้อความในพระไตรปิฎกบางส่วนเนี่ยนะครับ บางทีแล้วเนี่ยคนอ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจคืออรรถกถาเนี่ยเป็นเป็นเป็นเล่มที่อธิบายขยายความเนื้อหาในพระไตรปิฎกให้มีความเข้าใจมากขึ้นคืออธิบายง่ายๆอ่ะบางอย่างในพระไตรปิฎกเป็นเป็นคำที่พูดที่แบบว่าคนอ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจมันเข้าใจยากก็เลยเกิดอรรถกถาขึ้นเพื่ออธิบายข้อความในพระไตรปิฎกอีกทีนะครับให้ให้เหมาะสมแล้วก็ให้เข้าใจง่ายให้ผู้คนอ่านแล้วเข้าใจง่ายแต่ว่าแนวทางของของพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย จะไม่ใช้อรรถกถาคือท่านจะใช้คำพูดของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยพระพุทธเจ้าพูดว่ายังไงก็คือว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเราจะสังเกตว่าเหมือนเหมือนในทุกวันนี้เนี่ยคำสอนบางคำสอนก็ไม่ได้มาจากคำพูดของพระพุทธเจ้าแต่มาจากเล่มอรรถกถาคืออธิบายคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกทีซึ่งซึ่งพระอาจารย์คึกฤทธิ์มองว่าการอธิบายของคำพูดของพระพุทธเจ้าอีกทีเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดความไม่เข้าใจก็เอาคำพูดของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยท่านก็ว่าอย่างนี้นะครับเพราะบางอย่างถ้าจะเอาตามคำพูดของพระพุทธเจ้าโดยตรงมันก็จะสุดโต่งเกินไปนะครับอันนี้ก็มุมมองของคนที่คัดค้านซึ่งอันนี้ก็เป็นที่ไปที่มาของของคำว่าพุทธวจนะซึ่งเป็นแนวทางที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยนะครับ นำมาสอนแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธามากมายทีนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นที่วัดนาป่าพงพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโรนะครับก็ มี สีกานะครับยื่นเรื่องร้องเรียนซึ่งสีกาคนนี้อยู่ที่ประเทศเยอรมนี มองพูดง่ายๆสรุปง่ายๆคือฟ้องว่าเกิดการฟอกเงินเนื่องจากมีการส่งเงินบริจาคจากเมืองไทยเนี่ยนะครับไปที่เยอรมันเพื่อตั้งมูลนิธิมูลนิธิหนึ่งแล้วก็มีการบังคับให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลบัญชีหรือว่าผู้ดูแลมูลนิธิที่เยอรมันเนี่ยโอนเงินจากมูลนิธิเข้าบัญชีส่วนตัวของพระอาจารย์คึกฤทธิ์อันนี้เป็นข้อกล่าวหานะครับก็เลยเกิดมุมมองว่าเป็นการฟอกเงิน แต่ในขณะเดียวกันวัดนาป่าพงโดยทีมทนายของพระอาจารย์คึกฤทธิ์นี่ก็ออกมาแถลงเหมือนกันนะครับว่าเอ่อไม่ใช่เลยคือเป็นเรื่องตรงกันข้ามเลยนะครับเงินที่โอนไปก็ยังคงอยู่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละที่เป็นคนบอกให้พระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยเปิดบัญชีส่วนตัวแล้วผู้หญิงคนนั้นก็เป็นคนโอนเงินเข้ามาเองแล้วก็มีการปิดบัญชีมูลนิธิไปเลยนอกจากนี้แล้วผู้หญิงคนนี้ยังเรียกร้องเงินนะครับที่ใช้ในการบริหารจัดการซึ่งมีการตรวจสอบพบว่าเงินบางส่วนเนี่ย ก็ไม่ได้เอาไปใช้จริงพูดง่ายคือมีการเอายักยอกเข้ากระเป๋าตัวเองอันนี้เป็นเป็นฝ่ายทนายของของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็แถลงออกมาซึ่งก็จากที่ฟังก็จะสังเกตว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยพูดไม่ตรงกันเลยนะครับพูดกันคนละเรื่องเลยฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ก็พอถึงจุดนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าน่าจะต้องมีการ สืบสวนกันต่อไปนะครับว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าข่าวช่วงนี้เงียบๆไปแล้วเนาะชาวพุทธเราเองก็พอมีข่าวพระที่ไรก็ใจหายใจคว่ำกันทุกทีนะครับเอ่อก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ใช้สติในการพินิจพิจารณานะครับมีศรัทธาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของปัญญานะครับศาสนาหรือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้เสื่อมนะครับแต่ว่าตัวบุคคลต่างหากที่เสื่อมก็ขอให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณาเนาะเวลาเกิดข่าวเกี่ยวกับพระ ต่างๆโดยเฉพาะพระดังๆที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายโดยเฉพาะเรื่องของสีกานะครับผู้หญิงที่ไปวัด สีกาก็ต้องระมัดระวังแม้กระทั่งชาวพุทธเราเองก็ใช้สติปัญญาพิจารณานะครับอันนี้ก็ที่ไปที่มาที่เป็นข่าวดราม่าในช่วงนี้ว่า พุทธวจนะหรือพระอาจารย์คึกฤทธิ์เกิดอะไรขึ้นผมก็ช่วงพักว่างๆมาเล่าให้ทุกท่านฟังถ้ามีเรื่องเด่นเป็นกระแสเราก็ค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เป็นไงเห็นไหมล่ะไอ้พวกที่สกัดดาวรุ่งวัดนาป่าพงน่ะแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีพระอาจารย์คึกฤทธิ์น่ะ กฐินปีนี้เป็นยังไงล่ะผ้ากฐินน่ะโอ้โหเหนือความคาดหมายครับปกติน่ะ กฐินที่วัดนาน่ะจะมีอยู่ประมาณ อ่าหกหรือเจ็ดพันปีนี้ไปหมื่นสองเลยเป็นไงที่จอดรถนี่โอ้โหล้นออกมาเนี่ย ล้นออกมาหนึ่งถึงสองกิโล นี่คือพลังแห่งศรัทธาที่แท้จริง แม้กระทั่งพวกมันก็ไม่สามารถจะจะมาก้ำไกลหรือจะมาแตะต้องได้แตะต้องปุ๊บมีอันเป็นไปกับทุกคนเลย นี่คือศรัทธาแห่งคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าของแท้เห็นไหม ใช่ไหมแล้วพวกมึงก็เป็นยังไงล่ะผิดหวังใช่ไหม อะที่จะจ้องทำลายจ้องจ้องใส่ร้ายน่ะ ผิดคาดนึกว่าจะไม่มีใครมาหมื่นสองเลย และอาจารย์เบียร์มาอีกโอ้โห มหาศาลเลย พากันไปกราบขมาขอโทษนะแล้วก็โน้มจิตไปศรัทธาให้ได้ไม่งั้นนะ ก็ช่วยไม่ได้นะครับจะบอกไว้ให้อืมไม่ได้เยอะหยันนะ แต่อยากจะให้มึงเปลี่ยนพฤติกรรมอันอันเลวทรามได้แล้วไม่งั้นก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ คนชั่วฟังเอาไว้นะ วิบากคือผลของกรรมแบ่งเป็นสามอย่างนะ ในทิฏฐธรรมคือทันควันหรือปัจจุบันสองอุปปัชชะในเวลาต่อมาสามอัปปะปริยายะในเวลาต่อมาอีกหรือข้ามไปภพหน้าเลย ระวังตัวไว้ให้ดีๆ กรรมเนี่ยมันเที่ยงแท้ถาวรแน่นอนอยู่แล้วไม่เคยคดโกงใครไม่เคยตอแหลหลอกลวงใคร จำเอาไว้คนชั่ว มักคิดชั่ว มักพูดชั่ว มักกระทำชั่ว นี่คืออาการของคนชั่วบัณฑิตจะไม่ทำแบบนี้ เราเตือนแล้วนะ คือพวกปั่นน่ะ คือมึงไม่มีคนไม่มีคนรักเลยใช่ไหมเออ ก็เที่ยวอิจฉา อิจฉาตาร้อนริษยาเห็นเขามีความสุขกันเห็นเขาเจริญกัน ก็เที่ยวใส่ร้ายปั่นกระแส อ่ะ <coughs> ใส่ร้ายปั่นกระแสเอาภาพจริงภาพปลอมมาปนกันมั่วตัดต่อภาพเพื่อใส่ร้ายเพื่อความสุขของตัวเอง <coughs> ทำอย่างนี้แล้วมันมีความสุขใช่ไหม บอกไว้ก่อนนะวิบากกรรมมันหนักมากนะ เวลาไปหายมสะเนี่ยที่ข้างล่างน่ะแล้วเดี๋ยวก็จะรู้ว่า อะไรเป็นยังไง เลิก สันดานอย่างเงี้ย เลิกได้รีบเลิกก่อนที่มันจะสายเกินไป เราเตือนด้วยความหวังดี มาเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้ยังไม่สาย ถ้าพลาดลงไปข้างล่างแล้วคือจบ แค่นี้แหละ พุทธวจนะ เปิดเผยจึงรุ่งเรือง ปิดบังไว้ไม่รุ่งเรือง ก็ขอบใจพวกที่คัดค้านและต่อต้านนะมันเข้าทางอยู่แล้ว การกระทำของมึงเนี่ยเป็นการประกาศให้พระธรรมเนี่ย ยิ่งเจริญรุ่งเรืองวัดนาป่าพงยิ่งรุ่งเรืองเข้าไปใหญ่มึงเปิดเผยมาเยอะๆเลย เปิดเผยไม่เยอะใส่ร้ายมาเยอะๆใส่ความมาเยอะๆเนี่ยเขายิ่งเจริญเขายิ่งเจริญเพราะอะไร เพราะอะไรมันเป็นธรรมะ แก่นแท้ไงที่พวกมึงอ่ะไม่เข้าใจกัน ฟังก็ไม่รู้เรื่องเพราะวิบากกรรมที่มึงเคยทำชาติที่แล้วไง ไอ้พวกไปขวางธรรมะคนอื่นเขาจะฟังธรรมะแต่มึงก็เอาพวก อะไรนะไอ้พวกปลุกเสกเลขยันสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำนู่นทำนี่ มึงก็เลย ฟังธรรมไม่รู้เรื่องไงนี่แหละวิบากกรรมของพวกมึง ใช่ไหมแล้วก็อย่ามาทำเป็นจำพวกไอ้ไหว้สวยรวยกระเช้ารู้เท่าไม่ถึงการนะจำพวกนี้เยอะพอเวลาทำผิดนะโอ้โหดอกไม้ธูปเทียนพานพุ่มมาเต็มเบลเลอร์เลยนะ กลับตัวกลับใจสำรวมระวังและกลับอย่ากลับไปทำอย่างนั้นอีกเขาก็ยังให้อภัยเราก็ยังให้อภัยจำไว้
สวัสดีพยูนเพื่อนรัก <laughs> แล้วก็อีกอีกเป็นอะไรนะคนหาอะไรนะคุยขยะหาข่าวหรืออะไรเนี่ยนะ อืม ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะ ช่วยเอาไปแขวนทีนะรออยู่เออรออยู่รออยู่เอาไปแขวนทีนะ แต่ต้องสัญญาก่อนนะสัญญาก่อนนะว่า เอาไปแขวนแล้วห้ามบล็อกเราเป็นอันขาดนะเออรู้เปล่า โอเคไหมถ้าโอเคก็ตามนั้นเลยเอาไปแขวนได้เลยนะเรารออยู่กิ้วกิ้ว สวัสดี แหมวันนี้ได้เข้าไปได้ไปตอบโต้หน่อยนะหลายๆช่องหน่อยเออมีความสุขช่องตัวเองก็มี เออเนอะ มันมันจะมีอยู่อยู่คนหนึ่งอ่ะ เขายามเข้ามาแซะ เขาเข้ามาแซะในช่องลูกศิษย์พระอาจารย์นะ อืมแล้วเมียไปไหนอ่ะเมียไม่อยู่อ่ะ โอ้โห มึงนี่ เมียมึงอยู่ไหนมึงยังไม่รู้อีกเหรอฮะมึงเที่ยวมาถามคนนี้คนนี้เขา เอออะไรวะเมียตัวเองยังเอาไม่อยู่เลยปล่อยไปนู่นไปนี่ <laughs> เอาไซเมอร์แดกแล้วมึงอ่ะเออ แล้วเขาเขาก็มีทีมเสริมด้วยนะนั่งกันอยู่ข้างๆอืมนี่ ผมเข้าไปกดไปดูโปรไฟล์คิดว่าสวยโอ้โห มึงเอ้ยนี่ถ้ามายืนเทียบกับพี่ตานะ จะบอกให้นะ พี่ตาเนี่ยนะเขาโอ้โหเขามีทั้งความสวยนะจิตใจเขาดีนะคุณสมบัติผู้ดีครบนะอย่างมึงนะโอ้โหได้เป็นแค่เล็บเล็บขบเขาอะเออเป็นเล็บขบเขายังไม่เหมาะสมเลยใช่ไหมจริงๆยังไม่อยากให้มายืนเทียบพี่ตานะเดี๋ยวเสนียดมึงจะไปติดพี่ตาเขาเข้าใจป่ะ เออมึงต้องส่องกระจกดูตัวเองก่อนนะแหมก่อนจะไปนี่ว่าเขานะแหมจะไปแซะเขาดูตัวเองก่อนเออเข้าใจไหม แล้วก็อีกคนหนึ่งเขาบอกว่า หืมเอาเงินนะ ไปไปไปถวายสีกาอะไรอะประมาณเนี้ยนะ บอกมึงอย่าเลยมึงกูรู้ไอ้มุกเนี้ย มึงจะเอาเงินไปอาบอบนวดมึงเอาเงินไปถวายผู้หญิงอะตามตู้ที่ชี้เลยเลขนู้นเลขนี้ใช่ไหมปฏิเสธกูไม่ได้หรอกกูเคยทำมาก่อน <laughs> โอ้ยตลกนี่ แล้วมันมีพระที่เคยเล่นไปรอบแล้วนะแหมเขาเขาเข้าเขาเข้ามาแซะบอกเนี่ยได้เงินบริจาคเยอะนะเดี๋ยวไปซื้อรถหรูอะไรอย่างเงี้ยนะเอ้ย ไม่ใช่หรอกนะไอ้พระองค์เนี้ยนะมันอิจฉา มันบวชมาแล้วนะไม่มีคนถวายอะไรมันเลยลูกศิษย์มันก็น้อยไง พอมันเห็นแล้วมันอิจฉาไงมันมีปมด้อยอะไรอย่างนี้ไงเออมันก็เลยเข้ามาแซะเข้ามาอะไรอย่างงี้ไงเออเยอะแยะโอ้โห ผมก็ <laughs> ขำจริงๆเลยโอ้โหเนี่ย อะไรนะเนี่ยดูสิ คนเขาตาสว่างเลยเห็นไหม วัดนาป่าพงเนี่ยคนโล่งเลยกฐินไม่มีคน นี่ หัดลืมหูลืมตาแหกหูแหกตาดูบ้างเขาลงคลิปกันเยอะแยะเขามากันหมื่นกว่า เยอะแยะเข้ากันไม่ได้อีกเก้าอี้ต้องเสริมออกด้านข้างเขาไปนู่น ไอ้แถวตรงก็ลู่นะเลยไปยันเนี่ยบ่อบัวนู่นน่ะข้างนอกก็เข้ากันไม่ได้เยอะแยะ ไอ้นี่นี่เนอะหลักฐานจริงๆไม่ชอบดูนะชอบดูหลักฐานมโนแล้วก็มาเพ้อเจ้ออะไรอย่างงี้เนอะโอ้โหแบบ คงจะมีความสุขหรือไงไม่รู้นะพวกมโนเงี้ยนะ เออเนี่ยผมเจอเงี้ยผมชอบมากเลยเออ เข้ามาเยอะๆมีความสุขดีผมชอบนะ เออได้ยังไงยังไงก็อย่าลืมนะเข้ามาแซะกันได้บ่อยๆนะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะว่าผมคนเนี้ยไปคุยกับลูกศิษย์พระอาจารย์แล้ว ผมขอสัมปทานมาหมดแล้วไอ้เรื่องตอบโต้เนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเอง <laughs> โอเคนะตามนี้นะเข้ามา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 เออ สวัสดีพี่ทนายรูปหล่อนะด็อกเตอร์แสนสวยนางฟ้าจากแดนไกลนะรวมถึงเพจพระอืดพระอมด้วยนะ <laughs> เราเปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นมิตรกันไหมอ่ะ ดีไหม เออเพราะว่าผม ผมไปฟังทนายหลายๆช่องเขาบอกว่าหลักฐานที่ทางพี่ทนายรูปหล่อและด็อกเตอร์แสนสวยเอามาลงอ่ะมันมันไม่มีน้ำหนักมากพอไงเออมันไม่ไม่มีน้ำหนักมากพอและยิ่งแตกประเด็นไปเรื่อยๆนะเยอะๆนะตำรวจยิ่งทำงานยากเข้าไปอีกใช่ผมนี่มีหลักฐานเลยนะเออ แต่นี่นะ ถ้าได้ฟังคลิปดูคลิปนี้นะ อย่ากดไลค์กดแชร์นะเพราะว่าเดี๋ยวลูกศิษย์ทางวัดนาป่าพงเขาจะรู้นะ เออเข้าใจไหม เนี่ยหลักฐานเด็ดเดี๋ยวผมจะบอกให้เลยนะเดี๋ยว วันที่สิบเก้าอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวจะพาไปดูหลักฐานเด็ดเลยนะเออ จริงหลักฐานเด็ดๆเลยเนี่ย แชทมาหาผมได้เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยเนี่ยหลักฐานเด็ดมีอะไรมั่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังตอนนี้เลยนะ หนึ่งเลยนะ ในวัดน่ะ มีรีสอร์ทสามหลังนะจริงๆรีสอร์ทสามหลังจริงนะโคตรหรูเลยผมจะบอกให้ มีอ่างจากุชี่ด้วยเออระดับแปดดาวเลยนะไม่ใช่ห้าดาวจริง แล้วก็ เข้าไปอยู่เลยนะโอ้โหเครื่องอำนวยความสะดวกนะพร้อมสรรพเลยองค์อาหารนะคุณอยู่ในนั้นได้เป็นปีๆโดยไม่ต้องออกมาได้เลยผมจะบอกให้เออ แล้วเรื่องรถอ่ะนะ ไอ้ที่ว่ารถเบนซ์นะโอ้โหนั่นน่ะเราไม่ต้องไปคุยมันเด็กๆนี่ ไม่เชื่อผมเนี่ยตามผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายให้หมดเลย เบลลี่ครับ คุณรู้จักเบลลี่ไหม เออโรลส์รอยอ่ะ มีอย่างละคันนะ แล้วก็ไอ้รถรถสปอร์ตอ่ะรถหรูน่ะจอดอยู่อีกสามคันอยู่ข้างหลังอ่ะ อืม รู้ว่าว่าทำไมไม่เห็นกัน ผมจะอธิบายอย่างนี้นะนี่เพราะว่าอะไรวะ ไอ้อะไรรีสอร์ทอ่ะเขาเขาจะทำเป็นรูปตัวยูอย่างนี้นะเห็นเนี่ยอย่างนี้นะเอออย่างนี้นะใช่ป่ะด้านนี้อยู่ด้านท้ายอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ด้านข้างใช่ป่ะ เออแล้วรถก็อยู่จอดใต้รีสอร์ทนะนะข้างๆอ่ะเออที่ที่เรามองไม่เห็นเพราะอะไรรู้ป่ะ เขาเอาสแลนน่ะมาคุมน่ะสแลนสี สีเขียวๆอ่ะอ่าสแลนมาคุมนะ หน้าหลังข้างบนเลยนะทำไมถึงไม่เห็นเคยเคยเห็นทหารไหมที่เข้ามาคุมอ่ะ เอ่อคุมรถคุมฐานเขาอ่ะเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะทำไมเราถึงไม่เห็น เออนั่นแหละ ต่อให้โดรนขึ้นไปส่องก็ไม่เห็นหรอกมันจะเห็นแต่สแลนเหมือนรูปใบไม้อะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆเนี่ย ถ้า อยากเข้าไปหาหลักฐานจริงผมจะพาเข้าไป วันที่สิบเก้าเนี่ย แชทมาหาผมก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปเลยเนาะ เอาผมผมพูดจริงทุกคำนะ ถ้าผมโกหกแม้แต่คำเดียวนะ ขอให้ตัวผมและครอบครัวผมนะมีความเจริญรุ่งเรืองนะไปไหนใครก็เอ็นดูนะนอนหลับก็ฝันดีนะ เอาจริงๆสาธุนี่ผมสัญญาอย่างนี้เลย อ่า อย่าลืมนะ วันที่สิบเก้าไปเจอกันที่วัดนะเดี๋ยวผมจะพาไป ไปถ่ายมาเองเลยไปถ่ายหลักฐานไปถ่ายคลิปวิดีโอมาให้เห็นกันชัดๆเลยแล้วก็เอาไปลงส่งให้ตำรวจเลยแล้วก็ เพจเพิดไหนก็ไปลงกันให้หมดเลยนะเนี่ยตามนี้นะอย่าลืมนะ <laughs> โอเค สัญญาแล้วนะห้ามกดไลค์กดแชร์นะเออโอเค รู้กัน